ก็กลัวจะเกิดความเสื่อมเสียแต่มันเกิดอยู่แล้วล่ะแต่ท่านก็เป็นห่วงว่าทำไมเรื่องมันไม่จบสักที คือถ้าหากว่ากันตรงๆแล้วก็คือว่าคณะสงฆ์เนี่ย ฝ่ายสงฆ์ก็มีกฎมหาเถรสมาคมปกครองกันอยู่ ถ้าไม่มีผู้อื่นที่มีอิทธิพล หรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มีบทบาทสำคัญ มาอุดหนุนอยู่มาช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เนี่ยเรื่องก็คงจะจบไปนานแล้ว
เกิดขึ้นของวัดบางคลานเนี่ยมันเป็น ถ้าเป็นหนังก็บอกเป็นดราม่า มินิซีรีส์ระยะยาวที่ผ่านกระบวนการ ผ่านเจ้าคณะภาคมา2 รูป ผ่านเจ้าคณะจังหวัดมา4 รูป เรื่องของกรณีวัดบางคลานที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ ท่านพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เป็นเจ้าวาดมา ถามว่าที่ผ่านมานั้นพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครองนั้น ให้ความเมตตาต่อเจ้าอาวาสวัดบางคลาน ในฐานะที่เป็น พระสงฆ์ภายใต้การปกครอง เหมือนเปรียบเสมือนพ่อปกครองลูกดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดเวลา และผ่านกระบวนการ สอบสวน ด้วยการ ด้วยหลัก ดังกล่าวข้างต้นนั้นก็คือให้ความเมตตาอนุเคราะห์มีอะไรก็ชี้แนะชี้นำให้ เสนอให้ทำแนะนำให้ทำให้ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง แต่ถามว่าท่านทำไหม ท่านไม่ทำในสิ่งที่พระมหาเถระได้แนะนำมันจึงมีการฟ้องร้องกันอยู่เสมอมาตั้งแต่อดีตถึงยุคปัจจุบันนี้ นะผ่านหลายยุคสมัยมา ถามว่าเจ้าคณะจังหวัดทั้ง4จังหวัดทั้ง4รุ่นที่ผ่านมานั้นเคยช่วยเหลือไหมเคยช่วยเหลือเคยสอบสวน แบบอิงด้วยซ้ำไป นะแบบอิงว่าเข้าข้างกันด้วยซ้ำไปนะถ้าจะประหัตประหารกันมาคงไปนานแล้วไม่ผ่านกระบวนการฟ้องร้องและฟ้องศาลมาถึง28ครั้ง นะ เสียบางรูปเสียชีวิตบางคนเสียชีวิตรองเจ้าคณะจังหวัดพระสุทัศน์ศรีมุนีวงศ์อดีตรองเจ้าคณะจังหวัด ที่เป็นประธานสอบสวนก็มรณภาพไปหมดแล้วนะคืออย่างที่บอกอ่ะเป็นหนังระยะม้วนยาว ดังนั้นเนี่ยฐานะชั้นสามัญ เสร็จแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเนี่ยยังตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งชุด มีพันตำรวจเอกสุริยามีทนายความสุรพล แล้วก็มีพระคุณเจ้าท่านพระครูนิวิต ศรีละขันธ์เจ้าคณะอำเภอแม่วง นครสวรรค์ในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ในการสอบสวนสืบสวนเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลาในการสอบสวนหนึ่งไหนให้เอามาแสดงต่อเจ้าคณะจังหวัดแต่ว่าสิ่งที่เขาไปเอามาแสดงต่อหน้าเจ้าจังหวัดคือ คำ ไปคัดค้านไปหารายชื่อไปล่ารายชื่อ นะเป็นประเด็นการเมืองไปล่ารายชื่อ คนมาคัดค้านในวัดนายทุนคืออะไรนายทุนคือกลุ่มคนที่ทำวัตถุมงคลให้วัดบางคลาน เพราะว่าถ้าเกิดปลดเจ้าวาดบางคลานปุ๊บคนที่โรงงานวัตถุมงคลเนี่ยที่เขาลงทุนไว้สร้าง ส่งวัตถุมงคลให้วัดบางคลานปีหนึ่งเป็น100 ล้าน เขาเสียผลประโยชน์ สอง ช่างผู้รับเหมาผู้ที่ รับเหมาทำมาหากินอยู่กับวัดที่สามารถที่จะบอกเจ้าว่าซ้ายขวาหน้าหลังนั้นได้ก็เสียผล แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือกลุ่มร้านค้าภายในวัดกลุ่มร้านค้าภายในวัดนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง พอเขาก็คิดเข้าใจได้ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงเจ้าวาดมาเนี่ยเขาจะเดือดร้อนเรื่องทำมาหากิน ซึ่งที่จริงแล้วการที่เราปลด ให้เจ้าวาดออกแล้วก็ตั้งผู้รักษาการเนี่ย
ทรัพย์สิน นะฮะ มันก็จะมีแนวทางอีกสองแนวทางที่ผมบอกที่ผมกำลังมองอยู่หนึ่ง หนังสือฉบับนั้นเนี่ยถ้าจะให้ชัด จะต้องแจ้งบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไวยาวัจกร นะฮะและส่งมอบทรัพย์สิน
แจ้งแล้วท่านแจ้งหมด
อันนั้นแจ้งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยป่ะครับ
แจ้งใช่ใช่ใช่ ส่งมอบด้วยแล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
นั้น ครับถ้าแจ้งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็จะมาเข้าข้อ เมื่อกี้ที่ว่า13วงเล็บ3ขัดคำสั่งที่ สั่งการโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้น
เรามีวิดีโอได้อัดเอาไว้ เพราะเขาใช้คำพูดที่หยาบคายมาก แล้วก็ชี้หน้าใช้คำผรุสวาทหยาบคายชี้หน้านะครับ แล้วก็ขับไล่ ผมก็ให้คำอธิบายว่าผมมาในหน้าที่ของผู้สนองงานลงมาข้างล่างก็ถูกโห่ร้องถูกขับไล่ เราก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ภาคบ่ายเราก็ไปคุยกันอีก ท่านนายกเทศมนตรีครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลที่ตำบลบางคลานเนี่ยท่านก็ได้ช่วยพูดให้ฟังให้
ความร่วมมือในการที่จะขอข้อมูลเพื่อจะพิสูจน์ว่าเขาเอาทรัพย์ไปเลยทำนองนี้ ค่อนข้าง ยุ่งยากตอนนี้อยู่ระหว่างสรุป จะพยายามสรุปผมคาดว่าจะพยายามให้เสร็จ ภายในสิ้นเดือนนี้
ประเด็นนี้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องการหมดสภาพโดยกฎหมายเนื่องจากเจ้าอาวาสเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสหมดสภาพไม่ใช่กรณีถอดถอนนะ
ใช่ ไม่ต้องถอดถอนนั่นเข้าใจ
ใช่ครับผมมองว่าอย่างนี้
ก็คือหมดไปตามเจ้าอาวาส
ครับเพราะฉะนั้น
ไวยาวัจกร
ไอ้ที่ท่านหลวงพ่อได้ชี้แจงเมื่อสักครู่ไม่เกี่ยวเรื่องการถอดถอนไวยาวัจกรไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องการถอดถอนเป็นการพ้นสภาพโดยกฎหมาย
แต่นี้ที่เขา
เจ้าวาดเก่ากับเจ้าวาดใหม่
มาเมื่อไรเนี่ย ไวยาวัจกรวัดรวมทั้งผม ก็ไม่ยอม ท่านเห็นเป็นไงฮะ ตอนนั้น
ก็จะได้นิมนต์หลวงพ่อได้
นัดไต่สวนสอบสวนวัดตากฟ้า ไปถึงประมาณเที่ยง
หาข่าวไว้ก่อน
วัดเราเราดูแลกันได้
ได้ดูได้วัดเล็กหนาที่ไม่มีเจ้าวัดไปสิ อย่ายอมนะ หลวงพ่ออย่ายอมเซ็นอะไรนะ ไม่ได้
กลุ่มผู้รักเจ้าอาวาส ก็มาขึ้นป้ายประท้วงด่าพระผู้ใหญ่ด่าสังคมด่ากรรมการ น่าเศร้าใจครับ
รักษาการไม่ต้องแต่ว่าถ้าจะตั้งเจ้าวาดใช่ ต้องประชุมสงฆ์ในวัด แล้วก็ชาวบ้านอะไรต่างๆ อันนี้ไม่ รักษาการนี้ไม่จำเป็น นะ ไม่จำเป็นต้องไปประชุม แล้วไม่ต้องเอาในวัดนั้นด้วย เอาที่ไหนก็ได้อยู่ในเขต27 เมษาก็ทางฝ่ายทนาย ของวัดบางคลาน ก็มายื่นหนังสืออีกว่าลาป่วยมีใบรับรองแพทย์มา เอาศาลก็เลื่อนไปอีกเลื่อนไปวันเอาวันที่29 มิถุนายนเดือนนี้ แล้วก็ไม่ทราบว่า29 มิถุนายนเขาจะมีอะไรที่จะให้เลื่อนอีกหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าหากว่าเป็นการพิสูจน์ความจริงก็น่าจะยอมรับว่าเขาเป็นฝ่ายฟ้อง ทำไมเขาจึงต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อน ซึ่งเราเป็นฝ่ายจำเลยเรายินยอมอยู่แล้วว่าเอาที่สู้กันก็เอาความจริงมาสู้กันบนศาล แล้วจะได้จบแต่ทุกวันนี้ไม่จบเพราะฝ่ายที่เขาฟ้องนะเขาเลื่อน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  แล้วก็คิดเอาเองว่าเลื่อนเพราะอะไรเลื่อนเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเลยเรื่องก็เลยไม่จบไม่จบก็ อาตมาก็เกรงใจว่า เจ้าคุณสมเด็จนั้นให้เวลานานแล้ว ตัวเองก็อยู่ในใต้บังคับบัญชาท่านถ้าหากว่าเรื่องนี้ล่าช้ามาก